เฮ้ยเฮ้ยลงมาเลย
นี่คือขอบประตูหน้าบ้านนะครับเริ่มจับเหลี่ยมแล้วนะครับเพื่อรองรับการ ฉาบนะครับ นี่ก็อีกเป็น จับเหลี่ยมหน้าต่างนะครับ เริ่มแล้ว ประตู เตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมนะครับ <coughs> นี่คือเสา ทีมช่างมาเยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง เป็นทีมช่างที่มืออาชีพนะครับนี่ก็อีก ทีมช่างอีกชุดหนึ่งนะครับจัดจำนวนคนมาเพื่อล่อนทรายนะครับ ล่อนเพื่อ ผสมปูน จับเหลี่ยม ผสมฉาบนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตดูนะครับว่าทีมช่าง มาแล้วสองวันละครับ ตรงจั่วเริ่มก่อแล้วนะครับ จั่วสองจั่วนี่ครับ เริ่มก่อแล้ว เสาก็เริ่มจับเหลี่ยมครับ การ เตรียมงานการวางแผนเนี่ย ชุดนี้ไว้ใจได้ มาแล้วที่นี่ก็เป็นอีกงวดงานงวดหนึ่งนะครับ คงจะอีกนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาการฉาบไม่ใช่ว่าแบบ ทำแบบ งานช่วงอื่นนะครับช่วงอื่นมันจะไวนะครับ นี่ยังขอบหน้าต่างนี้จับรอแล้วนะครับ เริ่มเตรียมรอแล้ว รอ จับ นะครับมีเชือกจับ มีชุดหนึ่งก็จะจับดิ่งจับระดับ ไว้รอช่างจับเหลี่ยม ที่ชำนาญ เขาก็จะ ดิ่งเชือกได้รอ อีกชุดหนึ่งก็จะเริ่มจับเหลี่ยมมานะครับ นะครับ นี่คือการเตรียมงาน การเตรียมงานเป็น เป็นทีม ครับ ทุกช่องหน้าต่างต้องประตูช่องก็ต้องทุกเสานะครับจับเหลี่ยม ทีนี้เรามาดูหลังคานะครับ <coughs> หลังคาที่ว่า ยังบูนนักนะครับ นี่ก็เริ่ม ชุดหนึ่งก็จะขึ้น เห็นไหมครอบนะครับ นั่นเริ่มครอบแล้วนะครับ นี่ครับก็ ตรงไป ต้องมือจริงๆเริ่มจากการวางแปรวางโครงต้อง ฐานต้องเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย ถ้าวางฐานได้ปุ๊บการแผ่นก็ต้อง เป๊ะอีก จะเป็นร่องตรง ดูนะครับ เขาวางโครงงานมีเหยียบ แผน ทีมมืออาชีพมันก็ แผนงานเขาจะมา ใครจะทำอะไรใครจะไง ครับ นี่ครับ จะถอยหลังดู ดูมุมกว้างครับ ส่วนงานครับ จะพบงานด้านข้างนะครับ ข้างก็เริ่ม จับระดับนะครับจับระดับ ดึงเส้นไว้ช่างที่จะเหลี่ยมนะครับนี่ครับ เสาเหลี่ยมทุกครับจะมี เชือก